โฆษกรัฐบาลเผยรัฐบาลสนับสนุนเกษตรกรโรงสี จัดประกวดข้าวหอมมะลิไทย ปี 66 เฟ้นหาพร้อมอนุรักษ์พันธุ์ข้าวไทย คุณภาพชั้นเลิศ พร้อมขยายช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกร เมื่อวันที่ 26 เมษายน นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากกรณีที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศไทย ประจำปี 66 ครั้งที่ 41 และการประกวดข้าวสารคุณภาพดีเด่นแห่งประเทศไทยประจำปี 66 เพื่อเฟ้นหาและอนุรักษ์ข้าวหอมมะลิคุณภาพชั้นเลิศของไทย ซึ่งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังที่ต้องการยกระดับอุตสาหกรรมการเกษตร สู่การเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลก Agriculture and Food Hub นอกจากนี้ภายในงานได้มีการจัดทำ MOU ซื้อขายข้าวเปลือกหอมมะลิล่วงหน้าในราคานำตลาด ซึ่งสูงกว่าราคาตลาด 500 บาทต่อตัน จำนวน 6 คู่ปริมาณกว่า 343.4 ตัน เพื่อสร้างความมั่นใจว่าข้าวที่มีคุณภาพสูง จะมีตลาดรองรับ โฆษกรัฐบาลกล่าวว่าทั้งนี้ประเทศไทยถือเป็นผู้ผลิตข้าวที่สำคัญของโลก โดยปี 66 สามารถส่งออกข้าวได้สูงถึง 8.76 ล้านตัน นับได้ว่าสูงสุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่ากว่า 178,135 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา28%โดยข้าวหอมมะลิยังคงรักษาระดับการส่งออกได้ดีแม้ราคาสูงกว่าคู่แข่ง และตลาดส่งออกสำคัญได้แก่สหรัฐอเมริกาจีนแคนาดาและฮ่องกง นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการทำงานเชิงรุกเข้าช่วยเหลือเกษตรกรที่เปรียบเสมือนเป็นกระดูกสันหลังของชาติ สนับสนุนให้ยกระดับคงคุณภาพสินค้าเกษตรมั่นใจได้ว่ารัฐบาลจะตั้งใจทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศ และประชาชนอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่ดีขึ้นยกระดับคุณภาพชีวิตให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน นายชัยกล่าว